โอเค วันนี้ทุกคนนะคะ เราจะมาพบกับซีรีส์ใหม่ของ Obsidian Tutorial หรือว่าวิธีการสอนใช้ Obsidian นะคะ ก็ในตอนนี้ Obsidian ได้ออกฟังก์ชันใหม่ชื่อว่า Base ออกมา Base เนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถจัดการกับตัวข้อมูลโดยทำเป็น Database ได้ ก็คือทำเป็นตารางนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนพื้นฐานก่อนว่าเราใช้ Base ยังไงได้บ้าง อ่ะ ก่อนอื่นเลยการจะใช้ Base เราก็เข้าโปรแกรม Obsidian มานะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นพวกโฟลเดอร์ พวกไฟล์ที่พิมพ์เขียนอะไรต่างๆไว้เยอะมากนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะใช้ Base เราต้องทำยังไง อันดับแรกเลยสามารถทำได้สองแบบ คลิกขวาตรงนี้ New Base นะคะ พอคลิกขวาแล้ว New Base เนี่ย Base ตัวใหม่หรือ Database หรือฐานข้อมูลอันใหม่มันจะกลายเป็นไฟล์ใหม่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีตรงท้ายเขียนว่า เดี๋ยวนะ ซูมเข้าไป ตรงท้ายของไฟล์จะเขียนว่า base แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสร้าง database ใหม่ได้ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ Command P นะคะ แล้วเขียนว่า base B A S E create new base ตรงนี้ปุ๊บนะคะ ก็จะได้เป็น base ใหม่อีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ขอใช้แค่ base ตัวเดียวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้ลบออกไปกัน โอเค untitled one นะคะ ก่อนอื่นเลย อันดับแรกที่เราต้องมาดูคืออะไร อันดับแรกที่ต้องดูเกี่ยวกับ base เดี๋ยวขอซูมเข้านิดนึง นั่นก็คือ table ตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเรียกว่ามุมมองนะคะ มุมมองเนี่ยมันสามารถที่จะเลือกได้สองแบบ นั่นคือมุมมองแบบตารางแบบนี้ แบบที่กำลังเป็นอยู่ ตรงนี้เนี่ยข้อมูลที่เขากำลังโชว์อยู่เนี่ยเป็นข้อมูลของไฟล์ทุกๆไฟล์นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไฟล์ที่พิมพ์เขียนลงไปไว้ใน Obsidian ใน Vault อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนรูปแบบของ Database รูปแบบของมุมมองให้กลายเป็นอย่างอื่น แล้วก็เขียน เอ่อ ทำแบบนี้นะคะ คือ add view ปุ๊บ add view สมมติคุณจะบอกว่าเป็น card นะคะ นะคะ ก็คือ card เราเลือก layout เป็น card แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสามารถปรับได้สำหรับบางคนเนี่ย เขียนไฟล์ เขียนโน้ตที่มันมีรูปภาพ มันก็จะเป็นรูปภาพโชว์ตรงนี้ขึ้นมาเป็นการ์ดเลยนะคะ card size ก็สามารถปรับได้นะคะ ความใหญ่เล็กของ card นะคะ image property อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีหลัง แต่ว่าถ้าเกิดว่าอันนี้มันจะเป็นลักษณะคือ มันเป็นการบอกลักษณะของภาพอะค่ะ ว่าภาพเราจะให้แสดงภาพยังไง แต่ว่าโน้ตที่พิมพ์เขียนบังเอิญว่าไม่มีภาพเลยนะคะ ก็คือ image ratio ก็จะเป็นลักษณะของความใหญ่ของภาพอะไรเงี้ย อยากให้ภาพมันใหญ่แค่ไหน บางคนแบบใส่ภาพลงไปเยอะๆในไฟล์ที่เขียนไว้เป็น Markdown เนี่ย ก็สามารถที่จะปรับขนาดภาพได้ ทีนี้ปรากฏว่าพอพิมพ์เลือกขึ้นมา add view ตรงนี้จะปรากฏว่าตรงนี้ตอนแรกมี table อันเดียวใช่ไหม อันนี้มันมีแนว card ขึ้นมาด้วย แล้วก็เลือกสลับไปสลับมาระหว่างมุมมอง table กับมุมมอง card ได้นะคะ พิมพ์คิดว่าในอนาคตน่าจะมี Kanban เข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ทีนี้มันจะมีสิ่งที่สำคัญอยู่ด้านนี้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยถามว่ามันคล้าย Notion ไหม ถือว่าคล้ายมากนะ ก็คือทำให้เราสามารถจัดระเบียบของตัวโน้ตที่เขียนไว้ให้กลายเป็น Database หรือฐานข้อมูลขนาดใหญ่ได้ ตรงนี้ Sort แปลว่าเป็นการเรียงระหว่าง เอ่อ ชื่อของไฟล์อะไรเงี้ย เรียงจาก A ไปถึง Z หรือ Z ไปถึง A อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้จะเป็นแค่มีการแค่เรียงลำดับชื่อของตัว เอ่อ ของตัวไฟล์ที่เราเขียนไว้อะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไฟล์ base name เปลี่ยนเป็น Z to A ปุ๊บ อ่า ก็จะถือว่าเรียงลำดับจากตัว Z ไป A อะไรแบบเนี้ย หรือกดตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนจาก Z ไป A A ไป Z อะไรเงี้ย กดที่ไฟล์ name ได้นะคะ ตัวนี้ sort เนี่ยมันจะเป็น add sort ได้นะคะ ก็คือว่าสามารถที่จะแบบเปลี่ยนลักษณะเช่นอะไร created time ใช่ไหม จาก เอ่อ เวลาที่เรา เป็นรูปแบบการแสดงผลนะเนาะ เวลาที่สร้างเปลี่ยนจากเก่าไปใหม่ หรือใหม่ไปเก่าอะไรแบบเนี้ยนะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูฟิลเตอร์บ้างนะคะ ฟิลเตอร์ตัวนี้ก็คือเราจะแสดงผลอะไรบ้าง สมมุติว่าพิมพ์ อ่า all view ตัวนี้เดี๋ยว all view มันจะเป็น view ทุกๆอันเลย แต่ว่าตรงนี้เราให้ความสำคัญกับ this view ก่อนนะคะ ใน ใน ในคลิปนี้อาจจะให้ความสำคัญกับแค่ this view ก่อนนะคะ ก็คือ this view เนี่ย ก็คือว่า view อันนี้ที่เราเลือกอยู่นะคะ table อันนี้นะคะ ก็คือเราอยากให้ไฟล์ สมมติพิมพ์อยากจะเป็นไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า article อ่า เท่านั้นน่ะ มันก็จะแสดงผลเฉพาะไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ของพิมพ์เท่านั้นนะคะ article มีอยู่ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ไฟล์นะคะ ก็จะเป็นการแสดงผลตรงไหนเป็นพิเศษ เป็นการเลือกว่าเราอยากแสดงผลแค่ตรงไหนบ้าง หรือจะบอกว่าไฟล์ hashtag อะไรแบบมีแท็กว่า Confucianism มาขงจื่อ อ่า มันก็จะขึ้นแค่ไฟล์เดียวนะคะ แบบนี้ หรือเป็นอาจจะบอกว่าเป็น อ่า created time on อย่างเช่นวันที่เราเขียนไฟล์นี้ขึ้นมา อย่างเช่นเป็น before อ่ะ แล้วอันนี้เป็นละเอียดได้มากเลยนะคะ ก็คือเป็นวันที่เลย วันพิมพ์ สิบสอง สิงหา สองพันยี่สิบห้า ไฟล์ที่เขียนก่อน สิบสอง สิงหา สองพันยี่สิบห้า ปุ๊บ อ่า ก็จะขึ้นมาเฉพาะไฟล์ที่เขียนก่อน สิบสอง สิงหา นะคะ ต่อมาในส่วนที่เราอยากจะมาดูต่อก็คือ property property เนี่ย มันจะมีหลายอย่างให้เราเลือกเลยนะคะ ว่าเราอยากจะแสดงผลตรงหน้าตรงเนี้ย มีอะไรบ้าง สมมติพิมพ์คลิกเลือกเป็น เอ่อ created time อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะแสดงผลตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะคลิกสลับไปมาระหว่าง ตรงนี้ได้นะคะ ตัว property ที่เขาแสดงผลนะคะ แล้วพิมพ์ยังอยากแสดงอะไรอีกนะคะ อยากแสดงโฟลเดอร์ชื่อโฟลเดอร์อ่านะคะ ชื่อโฟลเดอร์ก็คือจะเป็นตรงนี้เลยนะคะ ก็ อ๋อ โฟลเดอร์อยู่ใน bedtime prayer โฟลเดอร์อยู่ใน article อะไรแบบนี้ เราสามารถที่จะกดคลิกครั้งหนึ่งที่โฟลเดอร์เพื่อที่จะจัดระเบียบให้มันแสดงเป็นโฟลเดอร์แบบเรียงอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใส่ได้หลายอันเลยไฟล์ backlink อะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าในคลิปนี้จะแค่เป็นพื้นฐานนะคะ หรือจะแท็กไหมอ่ะแสดงแท็กนะคะ ไป Way of Feminine Startup อะไรเงี้ย คลิกแท็กเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นแสดงผลด้านซ้ายมือ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือให้แสดงผลอะไรบ้างนั่นเองตรงนี้ file size ไหมอ่า file size อ่าอาจจะเป็นแบบความใหญ่ของไฟล์นะคะ แสดงให้เห็นว่าไฟล์ไหนใหญ่ไฟล์ไหนเล็กอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นแค่นี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเรียน Obsidian แบบจริงจังนะคะ ในวิธีการใช้แบบ Advanced เนี่ยก็สามารถลงคอร์สกับพิมพ์ได้ เดี๋ยวพิมพ์จะใส่ คิว อาร์ Code เอาไว้ให้นะคะ ว่าให้ทักเข้ามาใน ไลน์ อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราคุยกันก่อนว่าต้องการเรียนด้วยจุดประสงค์อะไร แล้วพิมพ์จะออกแบบคอร์สให้เป็นตัวต่อตัวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถใช้ Obsidian Base ได้อย่างที่ทำให้คุณ productive มากขึ้นค่ะ